ประวัติพระยาอนุชิตชาญไชย สายสิงหเสนี นายพลตรี พระยาอนุชิตชาญไชย อดีตองคมนตรี รัฐมนตรี และสมุหพระตำรวจ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก พระยาอนุชิตชาญไชย มีนามเดิมว่า สาย เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ปีเถาะ เป็นบุตรชายคนที่สองของพระยาเพ็ชรชฎา ดิศ สิงหเสนี กับคุณหญิงนุ่ม ได้ศึกษาเล่าเรียนจากบิดา ต่อมาบรรพชาในสำนักสมเด็จพระวันรัตน์ วัดโสมนัสราชวรวิหาร หลังจากลาสิกขาบท ได้เข้ารับราชการเป็นทหารมหาดเล็กในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม และในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ได้สมรสกับนางสาวเชย ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการกองทัพไปปราบกบฏเงี้ยวเมืองแพร่ที่นครลำปาง เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้ท่านได้เข้าพิธีถือน้ำและรับแต่งตั้งเป็นองคมนตรี ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม โปรดให้ยกกรมพระตำรวจรวมเข้าอยู่ในกระทรวงวัง แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งท่าน ซึ่งเป็นจางวางกรมพระตำรวจขวาให้เป็นสมุหพระตำรวจเป็นคนแรก พระยาอนุชิตชาญไชยถึงแก่อนิจกรรมด้วยอหิวาตกโรค เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ได้รับพระราชทานโกศแปดเหลี่ยมประกอบศพ ตั้งบนแว่นฟ้าสองฟ้า ฉัตรเบญจาสี่คัน แล้วรับพระราชทานเพลิงศพพร้อมกับคุณหญิงเชย อนุชิตชาญไชย เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ณ วัดเทพศิรินทาวาส ราชวรวิหาร